โอ้โห ตัวตึงของลอนดอนครับ โอ้โห เป็นที่โปรดปรานของอันโตนิโอ คอนเต้นะครับ คนพันธุ์เดียวกันครับ คอนเต้ชอบริชาร์ลิซอนครับ มีสัญชาตญาณนักรบอยู่ในตัวนะครับ ผมชอบคนนี้มากๆ มาฟังกันหน่อยนะฮะ อันโตนิโอ คอนเต้ครับกุนซือมาดเข้มของไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับชื่นชมริชาร์ลิซอนครับตัวตึงของลอนดอน ลงสนามด้วยหัวใจเหมือนนักรบ หลังจากเมื่อคืนครับที่เขาทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในเกมที่ชนะฟูลแลมครับ2-1นะครับ หัวหอกแซมบ้าอย่างริชาร์ลิซอนครับลงสนามเป็นตัวจริงและยิงประตูได้ด้วย แต่โดนยึดกลับเพราะล้ำหน้าไปนิดเดียวนะครับโดยจังหวะนั้นเนี่ยเขาก็โดนจดชื่อเพราะฉลองชัยด้วยการถอดเสื้อไปอีกสำหรับริชาร์ลิซอนนะครับ คอนเต้เนี่ยบอกว่า <laughs> สำหรับผมแล้วนะเขาเล่นได้อย่างน่าอัศจรรย์มากๆริชาร์ลิซอนเล่นได้ดี มีบุคลิก มีคุณภาพ แถมผ่านบอลยากๆทะลุลายไปได้ด้วย ผมจะใช้งานเขาทั้ง 3 ตำแหน่งในแดนหน้า เขาซ้อมเพื่อทำความเข้าใจไอเดียฟุตบอลของเราได้อย่างรวดเร็ว ผมจะบอกว่ากับริชาร์ลิซอนนะผมค่อนข้างจะผ่อนคลายมากๆ เมื่อคุณเนี่ยลงสนามทุกๆ 3 วันบางครั้งแหละคุณจำเป็นต้องมีการพักบ้าง ผมตัดสินใจพักคูลูเซฟสกี้ที่ทำได้เยี่ยม แต่เราจะเริ่มเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีก 3 วันข้างหน้า ผมจะบอกให้ริชาร์ลิซอนเนี่ยคือนักเตะอีกคนหนึ่งเป็นนักเตะที่แข็งแกร่ง ผมสัมผัสได้เลยตอนที่เขาอยู่ในสนาม ว่าเขามีบุคลิกแบบไหน เขาคือนักรบเป็นนักสู้ เราจำเป็นต้องมีนักเตะแบบนี้เพื่อพัฒนาในทุกๆแง่ของทีม อันนี้ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของอันโตนิโอ คอนเต้ครับที่เขาชื่นชอบตัวตึงของลอนดอนอย่างริชาร์ลิซอนนะครับโอ้โหถือว่าเป็นนักเตะปากจัดที่ค่อนข้างจะเมื่อคืนโอ้โหถอดเสื้อไปเลยนะครับถือว่าดุดันจริงๆสำหรับนักเตะรายนี้นะครับมาดูกันหน่อยว่าจะเป็นยังไงต่อสำหรับฟอร์มของริชาร์ลิซอนนะครับตัวตึงของลอนดอนนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับนักเตะรายนี้คอมเมนต์เข้ามาให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงมืดๆแบบนี้ครับสวีดัสสวัสดีครับ